สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ยังอยู่กับ หลวงพ่อทวด กรอบทองคำนะครับ คลิปนี้ผมจะให้ดู กรอบทองคำ เนื้อทองคำด้วยนะครับ ไม่ใช่กรอบทองคำอย่างเดียวองค์พระเป็นเนื้อทองคำด้วยนะครับนี่องค์เล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันนะครับ นี่องค์พระอยู่ตรงนี้นะครับนี่องค์เล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับเลี่ยมกรอบทองน้ำหนัก 1.83 กรัม แต่อยู่ในซองแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเขียนทับใหม่ ตัวเลขมันเลือนลางนะผมก็เลยเขียนทับใหม่นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ มาดูกัน สิสวยไหม นี่ครับเนื้อทองคำเลี่ยมกรอบทองคำแท้ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ใบมะขาม จะคล้ายๆกับรุ่นทะเลซุงของวัดช้างให้นะครับพิมพ์นี้นะครับ เลี่ยมกรอบทองติดเพชร ด้านหลังมีชื่อวัดห้วยมงคลแล้วก็มียันตัวนะอยู่ องค์พระนี่ ไม่รู้หนักกี่กรัมนะครับแต่ว่ากรอบนี้หนัก ประมาณครึ่งสลึงนะครับ 1.83 กรัมนี่ประมาณครึ่งสลึงนะครับครึ่งสลึงได้ ทองฝังเพชรเล็กๆจิ๋วๆอยู่ตรงห่วงนี้เขาจะมีโค้ดของร้านทองเขาอยู่ อยู่ไหน โอ้นี่ครับ นี่14 14อันนี้มันอะไรเนี่ย CK หรือ LK นี่แหละครับน่าจะ80เหมือนกันนะครับนี่ น่าจะ 80% เหมือนกันนะครับนี่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันเล็กมากนะครับเล็กมาก14 CK 80เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนื้อพระใกล้ๆนะครับดูรายละเอียดใกล้ๆเลย ซูมดูใกล้ๆว่าสวยไหมสวยคมชัดขนาดไหน มาซูมดูใกล้ๆกันนะครับมาซูมดูความสวยงามของเนื้อทองคำ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย สวยงามมากนะครับคมชัดมาก ดูหูดูปากดูจมูกดูตามีลูกตาด้วยนะครับ ซูมอีกนิดสิ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ ซูมเยอะซูมเยอะซูมเยอะไป กล้องสั่นนะครับซูมเยอะไปกล้องสั่น ให้ดูความสวยงามรายละเอียด สีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับพระหลวงพ่อทวดพิมพ์นี้ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์หัวโตหัวโตมากหัวใหญ่ๆเลยครับใหญ่เกือบเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ของวัดช้างให้ก็รุ่น ทะเลซุงเขาเรียกว่ารุ่นทะเลซุง เลี่ยมกรอบทอง ห่วงจะเป็นห่วงเชื่อมทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นกรอบทอง ใบหูใหญ่ๆจมูกโด่งๆ จมูกโด่งๆไม่มีตำหนิไม่มีรอยบี้รอยกระแทก ซึ่งพระชุดนี้ที่หลวงพ่อทำมาจะมีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน แล้วก็มีเนื้อทองเหลืองแล้วก็มีเนื้อทองคำนี่นะครับ ส่วนเนื้อทองแดงจะใช้แจกปีใหม่ แจกปีใหม่รู้สึกว่าจะปี61หรือ62ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แจกฟรีองค์เล็กๆเหลี่ยมพลาสติกแจกฟรีฮะ แจกของขวัญปีใหม่ เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังครับด้านหลัง วัดห้วยมงคลจะเป็นตัวหนังสือหนาๆอ้วนๆเลยนะครับ วัดห้วยมงคล แล้วก็เป็นยันตัวนะดูรายละเอียดขององค์พระนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น ขีดเส้นขนแมว เรียกว่าเส้นขนแมว เหรียญปั๊มเอาจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญปั๊ม สวยงามมากเลยนะครับองค์เล็กๆ องค์เล็กๆเหลี่ยมกรอบทองแท้เนื้อทองคำแท้ ซูมให้ดูใกล้ๆ ให้ดูรายละเอียด ให้ดูพื้นเหรียญให้ดูยันดูความคมชัด อีกหน่อยอีกหน่อย นี่ประมาณนี้นะครับซูมให้ดูประมาณนี้พอ ซูมเยอะก็ไม่ชัด นะองค์นี้ให้เริ่มทำบุญอยู่ที่ 7,499 บาทนะครับ องค์พระเป็นทองคำแท้นะองค์พระเป็นทองคำแท้ แล้วก็เลี่ยมกรอบทองคำแท้ไว้ กรอบทองประมาณครึ่งสลึงนะครับ 1.83 กรัมน่าจะครึ่งสลึง เดี๋ยวผมจะหมุนโค้ดตรงห่วงให้ดู ซูมห่วงให้ดูโค้ด นี่ครับ นี่14อะไร14อะไรเห็นเรือนรางเรือนราง เล็กนิดเดียว นี่ครับสวยๆเลย สวย สวยมาก เล็กๆสวยๆเลี่ยมกรอบทองฝังเพชร นี่เลี่ยมกรอบลาย พระเหรียญพระเนื้อเหรียญเนื้อเงินเนื้อทองคำพวกนี้ไม่มีมวลสารให้เราส่องดูนะครับเราก็ดูคร่าวๆดูความคมชัดก็พอดู ไม่เหมือนกับเนื้อว่านนะเนื้อว่านเราก็พอจะได้ดูมวลสารดูว่านดูความเก่าความแห้ง เนื้อโลหะน่าจะหมดแค่นี้นะครับเนื้อโลหะเลี่ยมทอง เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูเนื้อว่านกันแล้วกันนะครับ เนื้อว่านเริ่มตั้งแต่องค์ละ 1,499 ขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายองค์ละ 50,000 ให้ดูด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หาองค์เล็กๆองค์เล็กๆสวยๆนะครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาได้ทั้ง3เบอร์เลยหรือจะ add ไลน์เบอร์ส่วนตัวผมมาก็ได้นะครับ 0810061213 ถ้า add ไลน์วัดไม่ติดก็ add ไลน์นี้มานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ